การเงินนะคะ ปัตตนิได้พบเศรษฐีนำการเงินและความรักมาให้นะ สวัสดีค่ะ เราไปต่อกันที่ชาวราศีเมษธาตุไฟนะคะ วันที่ 30 มีนาคม 2565 นะคะ ดาวราหูย้ายมาทับลัคนาชาวราศีเมษธาตุไฟ ราหูนั้นก็คือ ลาภะ นะคะ ราหูอยู่ในเรือนดาวอังคาร ดาวอังคารก็คือ มรณะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ โยกย้ายกับลาภผลที่จะได้มา ในรอบ 7 ปีนะคะ ที่กำลังจะผ่านพ้นไปนะคะ ราหู ก็จะมาให้ลาภเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิต ราหูมฤตยูก็คือการปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเมืองนะคะ เกี่ยวข้องกับผู้คนฝูงชนมากมายนะ เดี๋ยวดาวมฤตยูก็จะย้ายไปแล้วนะคะ ดาวพฤหัสก็ย้ายวันที่ 8 เมษายน 2565 ดาวพระพฤหัสก็คือวินาศ ความเบื้องหลัง การได้รับความอุปถัมภ์นะคะ แล้วก็เป็นดาวพระพฤหัสสุภะ การแต่งงาน การได้รับความช่วยเหลือ การ ได้ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ พระพฤหัสก็คือ ผู้ใหญ่ความสุขุมรอบคอบนะคะ สุภะก็คือความรุ่งเรืองความก้าวหน้า ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ วินาศก็คือห่างไกล ก็จะใช้สติปัญญาสามารถ ได้ทำ ในสิ่งที่จะ มั่นคงรุ่งเรืองนะคะ หรือจะเป็นงานออนไลน์ก็ได้นะคะ การแต่งงานก็ใช่ค่ะมาดูกันค่ะ ว่าชาวราศีเมษธาตุไฟนั้น หลังจากดาวพระพฤหัสและดาวราหูย้ายนะในรอบ 1 ปีครึ่งนี้จะเป็นเช่นไรภาพรวมนะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนติดตามนะคะ มีกายจิตวิญญาณเข้มแข็งแข็งแรง มุ่งหวังสิ่งใดลงมือทำก้าวหน้ารุ่งเรืองทุกท่านนะคะ การเงินค่ะสบายแล้วค่ะมีการเงินมั่นคงเลยนอนเฉยนิ่งเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรละสบายแล้วว่างั้น การเงินนี้ก็ได้มาจากความรักนะมาจากคู่ค่ะ นะการเงินเนี่ย ก็จะ ได้ พบกับคู่นะคู่ค้าเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามคนรักคู่ครองมาอุปถัมภ์ให้ชีวิตสบายมั่นคง ก็ดูผู้คน สิ่งแวดล้อมทั่วไปว่าเขาทำอะไรบ้าง การมีคู่ดีนะคะดีค่ะเพราะว่าการเงิน จะได้ มีจับจ่ายใช้สอยนะเพราะว่ารักสบายนะ คิดจะลงทุนต่อไปนะก็ได้พบกับ คู่แล้วนะพระพฤหัสวินาศนะคนทางไกล พระพฤหัสสุภะ คนโสดก็มีคู่เป็นผู้ใหญ่รุ่นพ่อพี่เพื่อนนะก็ได้แต่งงานแล้ว ได้พบกับคู่รักคนรักที่มีวัยมากกว่ารุ่นพ่อพี่ ตนเองก็ได้ทำงานออนไลน์งานสื่อโซเชียลมีเดีย รุ่งเรืองก้าวหน้า นะคะมี การได้ใช้สติปัญญานะคะ การงานก็ได้ทำงานประจำงานรูทีนค่ะได้พบกับ ประสบการณ์ เก่าก็ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง งานรูทีนนี่ก็ใช้สติปัญญาก็มี การเงิน พอจับจ่ายใช้สอยสมฐานะ ก็ได้พบกับ ความรุ่งเรืองจากงานออนไลน์งานสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ ความรัก แต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายนะคะ รักผูกพันมั่นคงแล้ว ก็ได้ ทำตามประเพณีนะคะอยู่ในระเบียบวินัยงานรับราชการงานครูบาอาจารย์งานวิชาการ ด้านการติดต่อภาษาต่างประเทศ งานโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะก็ได้พบกับ การเงินที่ ปานกลางนะความรักนี่ก็ได้แต่งงานตามประเพณีผู้ใหญ่เห็นชอบ จัดการแต่งงานใหญ่โตหรูหรานะคะ งานนี้ตนเองก็ได้ทำงาน กิจการตนเองนะคะแล้วก็มี ลูกจ้างมารับผิดชอบแทนด้วย พอกินพอใช้นะคะ ก็ได้ริเริ่ม ติดต่อค้าขายนะคะ ต่อสู้แข่งขันที่ตนเองนะคะ ก็ได้ทำการงานออนไลน์งานพูดติดต่อเจรจาแคล่วคล่องว่องไว ก็ได้ ต่อสู้ กับ เพื่อนร่วมงานกลุ่มก้อนอื่นๆนะเขาก็ทำอย่างเดียวกันกับเราเราก็ทำอย่างเดียวกันกับเขาก็ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขานะ อลหม่านบ้านทรายทองนะตนเองนี่ชอบเย้าแย่นะคะชอบใช้ชีวิตไร้สาระนะ อันนี้มีปัญหากับเพื่อนบ้านอลหม่านบ้านทรายทอง ก็ทำให้ ชีวิตนี้ว้าวุ่นวายนะลาภผลเนี้ย ตนเองชอบการแข่งขันนะคะ โรงงานหนักใหญ่เยอะนะเหน็ดเหนื่อยนี่ก็ มีบริวารเป็นของตนเองนะกัมมะนะได้ทำงานใหญ่โต มีอสังหาริมทรัพย์กัมมะอาชีพเนี่ยก็ยังได้ทำงานเก่าแต่บริหารจัดการด้วยการงานที่ เกี่ยวข้องกับ งานออนไลน์นะคะ ประสบการณ์นะคะ มีเพิ่มพูนขึ้นก็ยังได้ทำอยู่สิ่งเก่าอยู่นะคะเนี่ยควรจะ เกิดการเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะตนเองดาวอังคารเดอะเท่า นะชอบเย้าแย่กับเพื่อนบ้านนะนิสัยออกจะนักเลงหน่อยนะ ก็เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะคะ ว้าวุ่นอลหม่านบ้านใส่ทองเปล่าๆ ถ้าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตนี้ลาภผลนี้ก็จบไปแล้วนะ ไปเจอ เจ้ากรรมนายเวร นะก็ได้พบกับกรรมเก่าตามทำลายล้างนะอันนี้จะชอบต่อแย หาเรื่องใส่ตัวนะ โกรธนะฉุนเฉียวง่ายหูเบาค่ะ การงานนี้ก็ได้ทำเกี่ยวข้องกับ งานโลดโผนค่ะชอบทำการงานที่ ขึ้นแรงลงแรงนะคะ งานนี้ก็ได้พบกับ ผู้คนมาชุลมุนอลหม่านบ้านทรายทองนะ การงานนี้ก็ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะเพื่อนบ้านนะ เกิดการแข่งขันกันนะคะนะ ควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะอันนี้ชุมนุมฟูลมูนปาร์ตี้เนี่ย กับหลักแหล่ง ที่ทำกินนะคะ ความรักนี่นะก็ได้มาพบรัก คนที่ให้ลาภผลเนี่ย ไปเจอ ปัญหากับเจ้ากรรมนายเวรก็จบสิ้นไปแล้วตนเองก็ได้พบรักโดยไม่คาดฝันฟ้าผ่าเปี้ยงเนี่ยก็ไปเจอพ่อไม้แม่ไม้ เจอคนผ่านการหย่าร้างมานะ ก็ ทำให้ ตนเองนะ ก็ประมาทนะ เป็นคนตัวเล็กๆนะสันทัดนะไม่สวยอย่างที่ฝันนะตัวจริงเห็นแล้ว พลิกล็อกกันน่าดู ถล่มทลายไปดูค่ะอีกฝ่ายเขาเป็นใคร อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะเป็นคนจริงจังนะ สุภะนะ temperance เป็นคนชอบเย้าแย่นะคะ เป็นผู้มีวัยมากกว่าชาวเมษนะ ไปพบผู้ใหญ่กว่าค่ะคนอีกถิ่นที่หนึ่ง มาใช้ชีวิตนอกถิ่นเกิดชีพจรลงเท้าก็ได้ทำการงานที่ ผู้คนสัญจรไปมา การเงินนี้ก็ติดขัดนะคะคน อารมณ์เหมือนกันเลยอารมณ์เย้าแย่นะอารมณ์เหมือนเด็กค่ะ เกิดการผันแปรไปแล้วคราวนี้ก็ หมุนวนเอาสิ่งที่สมหวังเข้ามาเขามีความรักแล้วนะมีคู่แล้ว ชอบเย้าแย่นะคะ ไม่ง้อใครด้วย ทั้งสองฝ่ายนะ อาชีพเดินทางนะคะทำงานส่วนตัวเกี่ยวข้องกับ ความนิยมของตลาดใช้การแสดงออกท่าทาง ก็เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงก็มีคู่ครองไปแล้วค่ะ มีโอกาสเป็นคู่จากต่างถิ่นแดนไกล การเปลี่ยนแปลงนะคะเขานี่ลังเลโลเลนะไม่จริงจังกับใคร ส่วนมากแล้วครองตัวเป็นโสดนะ แต่โสดยังไงก็มีคนเข้ามา วุ่นวายกับความรักนะนักเดินทางค่ะ ก็ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันได้นะงานนี้ก็ หมุนเวียนเอาคู่ที่สมหวังมาให้ค่ะ ก็ได้พบรัก ที่มีเข้ามาให้เลือกเขาก็ เลือกนะแต่ก็มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องกันนะ ความรัก ก็ เป็นคนหล่อคนสวยนะคะมีเสน่ห์นะคะ มีคนมารักมาชอบมากมาย ก็ตัวเองก็จะเจ้าชู้รักเผื่อเลือก การเงินก็ได้จากเพศตรงข้ามสนับสนุนพบรักถูกใจนะคะ คบหากับใครแล้วก็ มี โอกาสได้พบรักแท้นะคะแต่ก็ ยังเจ้าชู้อยู่นะก็ยัง ไม่น่าไว้วางใจ นะคนเนี้ย ไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้นะคะหลงในรูปรักรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะอันนี้ก็ จะได้ คู่ กรรมมากกว่าจะเป็นคู่บุญนะคะอันนี้ ยังใช้หัวใจ นะ คนเจ้าอารมณ์นะคะ ก็ ห่างหายกันไปนะถูกต้องแล้วนะใช้เวรกรรมจบไปแล้วนะคะ ไพ่สำรับที่3นี่ก็ มาบอกว่าวิธีจะจัดการกับอารมณ์เราควรจะต้องฝึกอย่างไรนะอย่ากลัวว่าจะจบแบบแพ้พ่ายตราบใดที่ยังสู้อยู่ต่อไปก็แสดงว่าเป้าหมายที่คุณอยากได้นั้นยังไม่จบ อันนี้จบหรือยัง ดูสิ จบแล้วนะThe Star จบแล้วค่ะ ก้าวสู่ ความสดใสมาเยือนแล้ว นะอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะมีจริตยั่วยวนนะหลงไหลให้ลุ่มหลงนะ อันนี้ความหวังพังทลายนะเรื่องเก่าๆจบไปแล้ว นะเย้าแย่หาเรื่องกันก็จบไปก็ มาพบกับฟ้าสดใสอีกครั้งนะฟ้าสดใสเปิดอีกครั้งนะแต่ก็ยังมีนิสัยเดิมๆเพราะชอบเย้าแย่เป็นพื้นเพกำเนิดเดิมของเขานะ ก็นี่ก็ได้มาพบเศรษฐีมีลูกหลานด้วยกันแล้วอันนี้ก็มีลูกชายนะคะ The Sun ในปุตตะนะ ก็ได้บุตรชายมาเชยชมนะตนเองก็ได้ เป็นที่รู้จักนะอลมานบ้านทรายทองหลังนี้นะมีจริตยั่วยวนนะคะเป็นคนมีจริตค่ะได้ทำการงานโลดโผนกับณหลักแหล่งที่ทำกินณแห่งนี้นะคะ เป็น The Star ก็เป็นดาราดังโดดเด่นดังนะคะ ก็ พื้นเพ ก็ได้รับความสุขสบายตั้งแต่เล็กน้อยจนเติบใหญ่นะคะ ก็อิ่มน้ำอุดมสมบูรณ์อ้วนท้วนนะคะ ก็ มีความสุขแล้วนะ รักที่อยู่อาศัยนะคะการงานนี้ก็ได้ทำ work from home งานของประดับบ้าน ก็ได้ให้กำเนิดบุตรแล้วข่าวดีที่รอคอย ให้ชีวิตได้เริ่มต้นมีความหวังอีกครั้งได้งานใหญ่ค่ะงานใหญ่นี่ก็จากที่ขึ้นสู่สูงร่วงลงสู่พื้นก็ขึ้นได้ใหม่สดใสโลกสวยเพราะว่าไปเจอเศรษฐีนะ การเงินนะคะปัตตนิได้พบเศรษฐีนำการเงินและความรักมาให้นะก็ได้ พบรักกับ คนโดดเด่นนะคะ คู่นี้ก็เป็นคนหล่อคนสวยนะมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะก็ได้บทร่วมกันมาหนึ่งอันนี้ กระหนวุ่นวายนี่ก็เจ้าอารมณ์นะคะ ก็เพราะว่า เป็นพื้นเพเดิมๆของเขานะในเรื่องของ นะเป็นคนเจ้าอารมณ์ค่ะ ชอบตอแยนะคะหาเรื่องไปวันๆนะเป็นคนหูเบาค่ะ เชื่อใครง่าย ความรักนี่ก็ มาพบกับ คนที่เป็นม่ายพ่อม่ายผ่านการหย่าร้างมามีลูกติดนะคะ การวิบัติ สิ่งไม่ดีนะ ได้รับผลกรรมใหญ่จากกรรมเก่าก็จบไปแล้วมีสติอีกครั้งนะคะ ทำอะไรให้ คิดบวกโลกสวยเข้าไว้อันนี้ก็อารมณ์รุนแรงนะคะเป็นคน หนูเจ้าอารมณ์ ก็ชอบทำลายข้าวของนะคะ ควรใช้สตินะคะ อย่าประมาท อันนี้ก็ ให้จัดการ กับอารมณ์นะคะเดินหน้าต่อไปนะคะจัดการอารมณ์คิดบวกโลกสวยเข้าไว้นะคะ บริหารด้านอารมณ์ EQ นะเขาเรียกว่า EQ เป็นคนมีจริตยั่วยวนน่าหลงไหลให้ลุ่มหลงก็ได้มาทำการงานนะเกี่ยวข้องกับงานกีฬานะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับ สตรีนะคะก็เกี่ยวข้องแล้วก็ทำให้สดใสนะคะรุ่งเรืองนะคะ สินค้าก็จะขายดีค่ะ ให้มีสตินะคะ พระพฤหัสวินาศพระฤหัสสุภะเนี่ย พระฤหัสมาอยู่วินาศเนี่ย ก็ยังต้องดูแลอารมณ์ของตนเองค่ะ จึงจะพบกับความสงบสันติสุขณ บ้านอลหม่านหลังนี้นะ คำแนะนำนะคะมีการเงินเข้ามามันคงแล้วนะเป็นเศรษฐีขี้เหนียวนะคะทำมาค้าขายต่อไป ก็ยิ่งร่ำรวยก็ได้พบคู่มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะได้พบคู่เป็นเศรษฐีมาอุปถัมภ์ผู้นั้นก็ผ่านการมีคู่มาแล้วนะ ก็แม้จะไม่ เข้ากันได้ดีนะต่างฝ่ายนี้ก็ต่างมีบุตรมานะ ลูกของเธอกับลูกของเรา ก็ เป็นตัวของตนเองนะไม่ขัดแย้งกับเพื่อนบ้านนี่มีปัญหากับเพื่อนบ้านก็ข่มอดทนอดกลั้นเข้าไว้นะคะ อย่าสร้าง กรรมเก่านะคะควรเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะพระรหัสอยู่วินาศ ควรควบคุมอารมณ์นี่ก็ ในเรื่องของอารมณ์กับคู่ครองคนรักด้วยนะคะ คำแนะนำค่ะ Ascension ก้าวไปสู่จุดที่สูงขึ้นด้วยเข้าใจสุขและอิสระการเดินทางของจิตวิญญาณด้วยเป้าหมายใกล้เข้ามาแล้วเหตุการณ์เปลี่ยนตลอดแต่ประสบการณ์นั้นยังคงอยู่การก้าวขึ้นไปสู่ดังสวงสวรรค์การเดินทางรู้สึกถึงพลังภายในนำทางเพื่อก้าวหน้ายิ่งขึ้นกับความ สนุกนะคะ ปลดปล่อยความกลัวเป้าหมายคือตื่นรู้ด้วยใจรักในสิ่งที่คิดพูดแล้วลงมือทำนะคะ อดทนอารมณ์ข่มกั้นให้ได้นะคะ อารมณ์โกรธนะพอโมโหทีไรชอบทำลายข้าวของนะทะเลาะกับเพื่อนบ้านให้ระมัดระวังไว้นะคะ เขาก็มีหน้าที่ของเขาเราก็มีหน้าที่ของเรานะก็จะได้ พบกับความสดใสนะคะ นี่ชื่อเสียง สามารถทำลายได้ในพริบตานะคะที่สั่งสมมาให้ระมัดระวังด้วยค่ะ Love ให้และรับด้วยรักไม่มีเงื่อนไขชีวิตต้องเพิ่มพลังรักด้วยการให้ก่อนเป็นผู้รับให้ความรักจดจ่ออยู่ที่รัก รักชีวิตตนเป็นที่ เป็นบุคคลที่น่าเข้าใกล้ไม่ควบคุมใครนะไม่ต้องควบคุมไม่ต้องควบคุมว่าใครจะเป็นดั่งใจเรานะไม่มีใคร ควบคุมใครได้นอกจากเราควบคุมตัวเราเองนะคะอันนี้ควบคุมในเรื่องของ ความคิดคำพูดนะกับเพื่อนคู่ค้านะคะ แล้วก็ นะ การที่มีอารมณ์นะ เปลี่ยนแปลงง่ายนะคะ ไม่มีพลังลบใดๆทำให้ผู้คนห่างไกลจากคนรักอบอุ่นอ่อนโยนต่อผู้คนดวงตาเปี่ยมล้นด้วยรัก หูรับฟังด้วยรักอดทนใจดีมีเมตตารักจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะอดทนใจดีมีเมตตาค่ะที่ตนเองก่อนนะคะรักจะเป็นแรงบันดาลใจสดใส สดสวยดังสายรุ้งเป็นเครื่องหมายของความรักเพื่อนมนุษย์ค่ะ รักตนเองเป็นก็รักผู้อื่นเป็นรักไม่เคยทำร้ายเราและใครนะคะนะรักเพื่อนบ้านเหมือนดังรักตนเองนะคะ motivation ขับเคลื่อนด้วยรักและแรงบันดาลใจด้วยหัวใจ อะไรที่เป็นแรงขับเคลื่อนให้ทำสิ่งนั้น ทะเยอทะยานทางอาชีพก็คืออยากให้เป็นที่ยอมรับในสังคม เป็นที่ยอมรับไหม ก็ อีกนิดเดียวนะระวัง นะคะระวังชื่อเสียงนะคะเกียรติยศที่ได้มานะได้มาจาก คนอื่นนะคะไม่ใช่เราสร้างเอง อยากให้เป็นที่ยอมรับในสังคมก็เล็งไปที่เป้าหมายกับกิจกรรมที่ตื่นตัวนะชอบทำอะไรตื่นเต้นเร้าใจนะคะ งานโลดโผนงานออกกำลังกายทำให้ ชีวิตได้ปลดปล่อยจิตวิญญาณนะคะ เล็งไปที่เป้าหมายกับกิจกรรมที่ตื่นตัวด้วยการลงมือทำที่เต็มไปด้วยการเติบโตทางจิตวิญญาณกล้าหาญวางแผนเชื่อเสียงภายในใจอยู่บนพื้นฐานของความจริงที่มีคุณค่า ก้าวแรกยากการเดินทางเริ่มที่ก้าวแรกแต่เป็นโอกาสที่คุณจะต้องทำด้วยแรงขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายแม้ไม่ได้อยู่ท่ามกลางของดวงจันทร์อย่างน้อยก็ยังได้อยู่ในท่ามกลางของหมู่ดาว เป็นกำลังใจนั้น1 ปีครึ่งสำหรับชาวราศีเมษราหูทับลัคนานะคะ ก็ นะลาภผลที่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็ให้ระมัดระวังอารมณ์ความอยากนะความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะ ราหูทับลัคนะ พระพฤหัสอยู่วินาศนะก็ชีวิตจะรุ่งเรืองมีความสุขสดใสนี่ก็ให้มีสติในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะ